หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์ไปได้ที่ เอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด นะครับ คู่บอลทางเทพวิเคราะห์จะเป็นคู่บอลที่เข้าสู่เฉพาะครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็มีไฮไลท์ของวันที่ สาม มีนาคมมาฝากกันนะครับ ระหว่างคู่ของเซนต์กันเล่นเจอกับเซอร์เวสก็เป็นเซอร์เวสยิงเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบเก้า นะครับ คู่นี้ คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างอัตตาลันตาเจอกับโครโตเน่ก็เป็นอัตตาลันตายิงขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบสอง ต่อมาโครโตเน่ก็ยิงตามตีมาได้ในนาทีที่ ยี่สิบสาม คู่ที่สามเป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนาเจอกับเซบีย่าก็เป็นบาร์เซโลนายิงขึ้นนำไปก่อนครึ่งแรกในนาทีที่ สิบสอง คู่ที่สี่เป็นการเจอกันระหว่างเฮเรวินเจอกับอาจิกอัมสเตอร์ดัมก็เป็นอาจิกที่ยิงขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบเก้าจบครึ่งแรกนำไปเพียงประตูเดียวนะครับหากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ก็สมัครกันมาได้ที่ ไลน์ S I L N W แปดแปดแปด นี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ จากราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ก็เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Channel เทพวิเคราะห์ของเรานั่นเอง เราเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน